ให้เสียงภาคนรกโดยอาร์ตแอนิเมชั่น TNT จ้า ก็สอนแล้วนักเรียนทุกคนตั้งใจฟังนะมีใครตอบครูได้ไหมเอออะไรวะเอ๊ะไอพวกนี uh, ้ช uh, ือสิบห้าจำได้ไหมว่าเธอติดงอ v วิชา h i

Do you remember to get <laughs> out <laughs> ว่าเธอทำอะไรลงไปโอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกับคลิปบ้างครับชอบไหมครับผมเห็นหลายช่องเขาทำกันผมก็เลยมาทำด้วยนะครับ ส่วนใครอยากดูต้นฉบับก็ดูตอนท้ายนะครับมีชื่อต้นฉบับให้อยู่ครับนี่ครับออของออฟฟิเชียลครับเคที่ไปกดติดตามก็ได้นะครับผลงานดีเยอะมากเลยครับ